นัว
ผงนัวครับปึ๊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 บใส่หลายแสบโอ้ย
อ้าวว่าเนี่ยคน
อืม
อันละอันยังแซ่บ
กำลังดีกำลังดี
ต้นหอมผักชีสะระแหน่ แล้วก็กระเทียม หั่น อืม โอ้เต็มกะละมังอาญะ อืม เยี่ยม อ้าว เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะสีสัน
เว้ย จวด
อืม
โคตรดีครับสันโดดนะ
<laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย
สุดยอด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายเบอร์สุขุสคนพอพอเป็นประจำผู้เก่าผม มาครับเมนูแรกนี่ครับผม ภาพว่าก้อยกุ้งครับพี่น้องเนี่ยเต้นดงแดงดงแดงเยอะ สดสดซื้อมาใหม่ๆแต่ว่าสิ ก้อยสุกเด้อพี่น้องบ่ได้ก้อยดิบครับผม เดี๋ยวไปจัดการขัวกุ้งกันครับค่อยมาลงมือก้อยกันครับผม บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเออ ฝนลิ่นๆบรรยากาศเย็นๆหาเห็ดกับแกล้มกินยามมื้อแลงเมนูก้อยกุ้ง
ซุปแล้วแข็ง
หัวก่อนเด้อพี่น้องก้อยกุ้งเห็ดสุกครับผม เมนูกับแกล้มแซ่บๆยามมื้อแลง มาพี่น้องกุกพร้อมแล้ว ลงมือ
พร้อมแล้ว
ก้อย เออ ก้อยกุ้งเด้อพี่น้อง กุ้งตัวงามเนาะ ตัวกำลังดีได้อพี่น้อง
งาม
ใสแก้วเลยกุ้งสดๆ
ก้อยประกอบด้วยครับ
ใส่ บะกอกลงไป โอ้ก้อยกินได้ข้ามปีบ่
เออประกอบแซ่บปิดไปเนี่ย
<laughs> แซ่ฟิตไว้ได้อพี่น้องกินข้ามปีไว้เนี่ย
เออ มันยังดีๆเนี่ยเขาปิดไป
อืม น่าวลงไปครับผม
ใส่มันเปียกไปแล้วเนี่ยมันจะหอม
อืม
ประกอบมันสมแล้วเขาพอใส่หลาย
บรรยากาศอืม บรรยากาศกำลังดีพี่น้องฝนลิ่นๆ ต่อไปครับ ผงนัว
ผงนัวครับปึ๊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 บใส่หลายแสบโอ้ย
อ้าวว่าเนี่ยคน
อืม
อันละอันยังแซ่บ
กำลังดีกำลังดี ว่าครับเออ
น้ำปลา
อันนี้สีเซฟปลาแดกกันจังน้อยนะครับ
อืม
ปลาแดกยอดจังน้อยมันใส่หลาย
ใส่ปลาแดกลงไปครับผม
อืม มันหอม หลายไปนะ
ต่อไปก็
ข้าวคั่ว โอ้ข้าวคั่วคือเม็ดใหญ่แต่น้อยตำบ่แหลก
เอาละมันยัง <laughs> ยำแซ่บ
ไม่ได้ยำ
ข้าวคั่วครับผม คั่วเองหอมๆ โอ้กลิ่นหอมเลยเนาะขนาดคั่วไว้หลายมื้อแล้ว
ใส่ตู้เย็นไว้เด้
เออ
นี่ครับ
พริกซอย
พริกซอยพริกซอย อันนี้จะเอาเอาไว้ใส่ที่หลังเลยครับยามันเผ็ดลองมันก่อน ใส่จักหน่อยก็ได้
แม่
บอกมันก็ขึ้นแต่ว่าเอาสิใส่หน่อยใส่หลายนะ
เออ
อันนี้ครับอันนั้นเอง
พริกป่น
บ่พอเอาไว้จังใส่ไหม อยากมันเผ็ดหลาย โอ้หอมหัวเว้ย
เออเนาะ นี่ ก้อยกุ้ง ก้อยสุกครับผม
คนที่โดนเนี่ยครับมันเข้ากันก็บักกอกบักกอกแข็งครับ
อืม <laughs>
เออมันเข้าตู้เย็น
อืม โอ้วิธีเก็บไว้โดนๆก็คือแช่ช่องฟรีซแม่นบ่
แม่น
แม่นเลยเนาะเวลากินตำบักหุ่งตำหยังแจ่ว
มาเสียหน้าข้าวเดียว
เอามาใส่เนาะ เวลามันหลายมันหลายเนาะ
มันหลายเลยฮะ
เวลาบ่มีก็บ่มีเลย
บ่มีเลย
อืม
ตลาดก็บ่มี
มันเป็นหน้ามันเนาะ ช่วงส่วนมากเป็นหน้าหนาวบ่ ประกอบ
เกี่ยวข้าว
เออ
ลงสิลงเกี่ยวข้าวเนี่ย
แม่นอยู่ก้อยใส่ปลาก้อยก้อยใส่กุ้งเหรอติ
ซีมนี่นะครับ
อืมเอาซิมา
มันบ่กวดหนวดเนาะกู
จั่งใด ขาดอะไร
โอ้ย
ขาดน้ำปลาพี่น้องใส่น้ำปลาจักหน่อย
แซ่บแซ่บ บ่ให้สม
ขาดน้ำปลาขาดบักนาว
เนี่ย
ใส่บักนาวลงไปอีก
บักกูดจังหน่อยก็คือ
อืม
กูด
อืมพี่น้อง <laughs> ใส่บ่ฮอดบักกูดบาดนี้ อืม
โอ้ยนี่ตัวเรื่องเสียบลาบงัวอยู่บ้านสมัยก่อนน่ะใส่บักกูดนี่ล่ะ
อยากได้พันธุ์นั่นไหมบักเวอร์ไหมมีบ่ หน่วยใหญ่ไหม หายากเนาะซุมื้อนี้
มันก็มีอยู่
บ่ค่อยมี
คนบ่ค่อยปลูกมันหรอกมันบ่แซ่บ
ก็นั่นแหล้วอยากได้พันธุ์มันมาปลูกไว้นะ หน่วยเดียวเท่านั้นแหล้ว
บักกูดนี่ต้องบีบสูงๆนะครับบีบต่ำมันจะขม
อืมเอาเทคนิคเด้นี่ว่านะ โอ้ยมีแนวกรองเม็ดพร้อมพี่น้อง <laughs>
ต้องบีบสูงเพราะว่ามันมันเป็น
เออ เฮ้ย
หอมระเหยเด้
อืมเออนะ โอ้สุดยอดกุ๊กเลยพี่น้องคนนะ
โอ้ ไอ้เพิ่งมาจากอเมริกา
<laughs> อเมริกาเลยนะ บินมาก้อยกุ้งโดยเฉพาะ
บินมาก้อยกุ้ง
<laughs> เอาอันนี้คน
โอ้หอมบักกูดเว้ย
เออ
หอมบักกูดหอมข้าวคั่ว
เอาบ่เนี่ยซิมเบิ้ง พอดี พอดีฉันยัง
อืม
นะ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคแล้วพี่น้องรสชาติใส่ได้แล้วก็ใส่ผักลงไปครับผมบ่เนี่ย ต้นหอมผักชีสะระแหน่ แล้วก็กระเทียม หั่น อืม โอ้เต็มกะละมังอ้ายะ อืม เยี่ยม อ้าว เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะสีสัน
เว้ย จวด
อืม
โคตรดีครับสันโนดนะ
<laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย
อืมสุดยอดครับ
โอเคครับผม
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
มาแซ่บๆน้องกันบัดนี้ มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วครับ ก้อยกุ้งแซ่บๆก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
ครับไปสุกด้วยครับนี่กินบ่ต้อง ย่านขี้บักตึก อืม
ฝนตกมาใครนะ ล่มเออเริ่มล่มแล้ว
เริ่มมีแล้ว ผักอะไร แซ่บพี่น้อง
อืม เขาเล่นเล่น
กล้วยแบบนี้บ่ต้องเต้นเบิ่งอย่างมันเต้นดอกจากถ้วย
<laughs> กินง่ายเลย
เออ
มันเป็นต้องเลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวดีดเขาตาย
แต่ก่อนนี่บ่ บ่สุกแล้วกินสดๆด้วยแล้ว
อืม
ซุมื้อนี่ครับ มันก็กินได้แล้ววะเรากินสุกดีวะ
แล้วแต่คนมัก
อืม
เฮ็ดกุ้งจ่อมบ่
อืมเฮ็ดกุ้งจ่อมก็จะแซ่บอยู่เนาะ
อืม ให้เป็นบ่เจ้า
บ่ตัวเขาลางคนเขาก็เฮ็ดจังซี่สุกก่อนเด้เขาจึงไปเฮ็ดก็มี
เฮ็ดสุกแล้วค่อยไปเฮ็ด
อืม
ปลาเอ้ยเฮ็ดกุ้งจ่อมเนาะ
อืม ก็ เคยกระเทียมใส่เขาคั่นเขานี่ล่ะ
อืม
ตำที่มันมุนแหน่หน่อยก็อันนั้นนะ
อืม
มาเก้ามันก็เป็นคือกันน่ะ
มันก็ดีนะเฮ็ดสุกแล้วค่อยไปเฮ็ด
เขาก็เฮ็ดอยู่เด้เขาก็เฮ็ด
อืม
มันอาจจะบ่แซ่บคือแบบอันนั้นนะแต่มันก็กินได้ไว้ไงแต่มันก็กินกินแล้วมันสบายใจกว่า
อืม ไอ้กลัวลางคนบ่กินดิบนะ
อืม
สมปลาน้อย สมกุ้งน้อยกุ้งจ้ำจ้ะ
จังปลากับเมียนสมปลาน้อยปลาจอม กุ้งกุ้งจอม
อืม
เรื่องคนเกิดกันสมปลาน้อยเอากุ้งใส่น้ำ
ผสมกันเด้
แม่น ตอนเดี๋ยวผมไปกินอยู่หรอว่าสมปลาน้อยสมกุ้งจอมเนี่ยมันโดนกินเดียวนึง พ่อแม่พากินก็กินกัน
แซ่บเลยอ่ะ
อืมโอ้ยแซ่บเลย
อืม ก็บอกพริกหน่วยเด้
กัดพริกหน่วยกัดกระเทียมใส่
ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
อืม ต้องห่อนหลายหรอก อืม
เหนียวดุนบ่
อืมมัน จำเป๊ะ
อืม แล้วขาบไปด้วยติ
ไม่ แซ่บอยู่เด้ ใครกูกินผัดกินทอดอยู่เด้
อืม
สมไปด้วย
แต่สมหลายคนเอียงว่าสู้บ่สุหรือสู้บ่
มันสู
มันสู้
อืม
อืม มันสมข้าวโพดเด้ กินบ่ทัน
คือว่า คันภาษาอังกฤษสิว่าโอเวอร์เนี่ยเนาะ
อ่า <laughs> ก็ยังแหนมล่ะติ
อืม
อันใดก็เปรี้ยวคักติ
มันสมเกินเออ แต่ว่าผมมักจังซั่นแหล้วผมมักที่ส้มๆ
อืม
ก็บ่เห็นถึงมันสูดอกว่า ว่า
มันมีอันนี้อยาก หาซื้อมาลองกินมั้ง ส้มตีนงัวไหม หา
ผม
ยากบ่
ผมเคยกินแล้วผมว่ามันบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่
อืม คือบ่แซ่บก็สิแซ่บอยู่บ่รู้ว่าเพื่อผมกินสิเหม็นผมก็เลยบ่อยากกินเลย
บ่
อืม
บ่เฮาเอามาเฮ็ดสุกนะ
นะ
เอามาเฮ็ดสุกนะ หรือมันสุกมาแล้ว
อันนี้เขาเฮ็ดสุกอยู่แล้ว
อ๋อสุกอยู่แล้ว
สมว่าเออ
อืม
ตีนเขาก็ต้องไปเผาซะก่อนเผาแล้วก็มาต้มอีกเด้
บ่เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ด
เออเขาอยากกินบ่ได้เด้ต้มออกสิเปื่อยๆอยู่พุ่นแหล้ว
อืม บ่ หรือว่าเขาเฮ็ดดิบ
บ่ ว่าจะเฮ็ดดีจะนั่งแหนเอาบ่เนาะ เผาแล้วมาต้มอีกแล้วสุกสองเที่ยพุ่นแหล้ว
เปื่อยบ่ล่ะติ
เออ
ลาวหลายเหรอ
งัวเขาหลาย
อืม
ก็ขายอยู่ในเน็ตอยู่ดอก
แม่นวะ
อืม มีอยู่ บ้านเราก็มีอยู่ขายอยู่เน็ตมีอยู่
อืม
สั่งดอกเสียเงิน ปลายทางอะไร
เนาะ สั่งมากินจักถุง
ปลาหมึกปลาหมึกนี่ก็มีนี่ หลาย
โอ้กินน้ำพริกแดงไป
อืมเผ็ดอ่ะ
สี่หาดนอดเป็ดว่ะ
อ่อนลงแบบแบบ
อืม
อืมกินบางร้านจะมอน
โอเคครับพี่น้องบู๊ยสุดยอดเลยครับเนี่ย
อันนี้ไปครัวอีกที่นึงนะครับเนี่ย
เออ <laughs> ขัวอุ่นให้มันนอนๆครับผม
มันหอนจนกระซ่าใหม่เมื่อ
<laughs> สุดยอดเลยแซ่บครับผม
สุดยอดครับสุดยอดกินจน
อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้พอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ